สวัสดีครับผมบิ๊ก FORTRON นะครับผมแล้วตอนนี้ครับผมก็อยู่กันที่งาน Land Show นั่นเอง เป็นงานรวมรถซิ่งครับรวมรถสวยนะโอ้โหเรียกว่าสุดยอดมากๆเลยสำหรับงานนี้นะเขาจัดกันอยู่ที่สนามกอล์ฟนะเรียกว่าหญ้าเขียวๆแบบนี้เอารถลงมาแบบนี้เขาจัดกันที่สนามกอล์ฟที่ไหนเอ่ยนี่ครับ Land Show Charnvee Resort นั่นเองนะครับผมโอ้โหเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นสถานที่ที่แบบอลังการมากๆแล้วก็ต้องบอกว่าเลยนะว่าวันนี้ครับรถต่างๆมากมายนะที่เขาเข้ามาโชว์กันในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราพาไปเดินดูกันด้วยว่ารถที่มาโชว์เนี่ยเป็นยังไงแต่ว่าวันนี้ครับที่ผมจะมาเจาะนะผมบอกเลยผมจะมาตามหารถที่ใช้น้ำมันเครื่อง FORTRON ในงานนี้มีคันไหนบ้างไปดูครับผมไป เจอแล้วครับหนึ่งคันแรกครับผมนี่เลยนี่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 โอ้ยนี่ Honda นะครับผม Civic นั่นเองนะครับผม บอกเลยฮะตัวนี้ลายสติกเกอร์ลาบูบูเรียกว่าน่ารักมากเลยนะแล้วนี่ครับสติกเกอร์ FORTRON นี่มันเป็นการการันตีเลยนะว่าคันนี้เขาใช้น้ำมันเครื่องของ FORTRON นะแล้วบอกได้เลยครับว่าคันนี้เขาใช้อยู่ที่เกรด Racing นะเบอร์ 0W40 นะครับผมเจอแล้วครับผมคันที่2นี่เลยนี่กับคัน PlayStation ตัวนี้นะครับผมโอ้ยบอกเลยครับตัวนี้จากสำนักแต่ง Lucky Shop ด้วยนะเขาเรียกว่าเป็นรถสาย entertain ครับสายพ่นไฟตัวนี้แน่นอนครับเขาใช้น้ำมันเครื่องของ FORTRON Racing Oil ครับเบอร์ 10W50 นั่นเองเรียกว่าเป็นสาย entertain ครับเจอเขาได้ในงาน entertain ทั่วไปนะ เขาเรียกว่าเป็นเด็กเอ็นเด็กเอ็นคันนี้ คันต่อไปคันที่3นี่เลยครับต้องคันนี้เลยเลโก้นั่นเองนี่โอ้โหเรียกว่าเป็นคันทีเด็ดนะครับผมคันนี้เป็นเด็กเอ็นเหมือนกันสาย entertain เหมือนกันนะครับของพี่เก่งเบนแดงนะแล้วก็อยู่ในเจ้า EK9 คันนี้นั่นเองนะครับผมโอ้โหเรียกว่าเป็นเลโก้สวยๆสาย entertain และตัวนี้ครับที่สำคัญใช้น้ำมันเครื่องของ FORTRON นะครับ Racing Oil เหมือนกัน 10W50 ที่ต้องใช้เบอร์หนึ่งขนาดนี้เพราะว่าเขาเน้นในเรื่องของการ entertain เน้นในการพ่นไฟหนักๆหน่วงๆนั่นเองครับบางทีพ่นเป็นชั่วโมงเลยนะแล้วแต่งานที่โชว์ไปกันต่อ คันที่4นี่นะครับผมนี่เลยโอ้โหกับ Civic นะครับผมก็บอกได้เลยว่าเขาใช้น้ำมันเครื่องนะครับผมตัว 0W40 Racing Oil นั่นเองนะครับผมไปกันต่อ คันที่5นี่กับคันนี้ครับแน่นอนนี่หรือเขาสายเลยเขาเรียกว่าสายแบบสายซิ่งนะ นี่ที่สำคัญแน่นอนครับคันนี้ครับน้ำมันเครื่อง FORTRON ครับผมและที่เขาใช้ครับเบอร์ 0W40 นะครับผม คันที่6นี่3ดอก3ประตูนั่นเองนะนี่บอกเลยครับคันนี้ก็เจ้าสำนักเหมือนกันนะใครก็อยากล้างรถอยาก car care อยากสะอาดเงาเงาเนี่ยต้องร้านนี้นะวันคัดทัดนะครับผมนี่บอกเลยครับผมสำหรับคันนี้นะเขา FORTRON ทั้งใจอยู่แล้วน้ำมันเครื่องที่เขาใช้เนาะต้องเป็นเบอร์ 10W50 แน่นอนนี่นะครับผมใครที่เป็นสายซิ่งนะสนใจน้ำมันเครื่องของ FORTRON ครับก็สามารถจัดกันได้เลยนะไปกันต่อ และตอนนี้ครับอยู่กับคันที่ 7 นะโอ้โหเรียกว่าเป็น BRZ ครับผมคันนี้ครับแน่นอนน้ำมันเครื่อง FORTRON อีกแล้วนะครับผมนี่ครับกับ BRZ คันนี้บอกได้เลยเขาใช้น้ำมันเครื่องนะครับผมตัวเกรด racing นั่นเองนะครับเบอร์ 0W30 เขาบอก 30 ก็พอแล้วใสๆหนืดๆโอ้โหเรียกว่าทนความร้อนได้ดีไปกันต่อคันที่8โอ้โหเรียกว่าแน่นอนครับคันนี้การันตีอยู่แล้วนะเพราะว่าน้ำมันเครื่อง FORTRON อยู่แล้วนะครับผมบอกได้เลยครับว่าคันนี้คือ Suzuki Swift นะครับผมคันนี้แน่นอนน้ำมันเครื่อง FORTRON ที่ใช้คือตัว Racing นะครับผมเบอร์ 0W30 นั่นเองนะครับผมใครที่รถทำเครื่องมาปรับแต่งมาจูนมานิดๆหน่อยๆ 030 ผมบอกเลยเอาอยู่แน่นอนนะครับผมในตัวนี้เพราะว่าตัวน้ำมันเครื่องของเขาครับเป็นเกรด PAO ด้วยนะครับผมแล้วก็กรุ๊ป4+5 นะครับผมเหนียวเหนียวแน่นอนนะครับผมก็จบกันไปแล้วครับผมกับการวันนี้นะครับผมที่เราตามหารถที่ใช้น้ำมันเครื่องของ FORTRON นั่นเองนะครับผมเราเจอไปทั้งหมดนะ8คันแต่เอาจริงๆนะมันมีเยอะกว่านี้แหละแต่ผมเดินไม่ไหวแล้วเมื่อยแล้วนะครับผมเพราะงานเขาใหญ่จริงๆนะครับผมกับงาน Land Show นะสำหรับวันนี้นะครับผมก็ยังไงนะใครที่ชื่นชอบในส่วนของพวกรถซิ่งรถอะไรนะครับติดตามเราได้นะกด Subscribe ไว้ได้เลยนะตรงนี้นะกระดิ่งนี้ติ๊งๆผมจะได้แจ้งเตือนด้วย นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญครับสำหรับงาน Land Show แบบนี้นะจัดแบบบรรยากาศชิลๆบนสนามกอล์ฟแบบนี้ใครที่อยากมานะปีหน้ายังไงติดตามเขาไว้นะครับเผื่อได้เอารถมาจอดกันสวยๆนะในลานสนามหญ้าแบบนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ครับของ FORTRON นะก็ฝากไว้ก่อนแล้วก็ที่แน่นอนครับน้ำมันเครื่องของ FORTRON นะเราการันตีครับผมมีการใช้ได้ดีแน่นอนแล้วก็นำเข้าจากประเทศออสเตรเลียครับผมบอกได้เลยครับว่าใสๆหนืดๆทนความร้อนสูงทุกเบอร์ครับผมแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ